กลับเข้าสู่รายการลุงแจ่มออนแอร์กันต่อนะคะ
ครับ
แต่ตอนนี้มีรายงานข่าวด่วนเข้ามานะคะว่ามีขบวนรถนักข่าวของช่อง
ครับ ครับ
5 นะคะพลิกคว่ำที่บริเวณอำเภอสีคิ้วนะคะที่โคราชนะคะ แล้วก็มีรายงานมาบอกว่ามีผู้เสียชีวิตด้วยในเหตุการณ์นี้นะคะ
เห็นบอกว่าเป็นช่างภาพ
อ๋อเป็นช่างภาพเดี๋ยวก็ต้อง
ของทางสถานีโทรทัศน์ช่อง5 นะครับ
อาจจะต้องมีการสอบถามข้อเท็จจริงกันต่อไปนะคะแน่นอนว่าอาจจะมีรายงานจากคมข่าว
ครับอืม
Komchadluek ในช่วงเที่ยงนะคะคุณผู้ชมก็ติดตามชมกันได้ความคืบหน้าแต่ตอนนี้เรามาคุยกันต่อในเรื่องของการลงทุนของเรา
ครับ อืม
เมื่อช่วงที่แล้วลุงแจ่มได้ถามว่าเอ๊ะถ้ามีเงินล้านหนึ่งกับคุณอำพลลุงแจ่มเนี่ยจะต้องเอาเงินเนี่ยไปบริหารจัดการยังไงบ้างเกิดอยากจะไปลงทุนมีความเสี่ยงน้อยเสี่ยงมากยังไงบ้างคะ
ครับ ครับเมื่อกี้นี่โจทย์ของคุณแจ่มคือว่าอยากจะเกษียณด้วยใช่ไหมฮะ
อยากเกษียณ
นี้ผมแนะนำว่าควรจะไปดูที่การยอมรับความเสี่ยงของคุณแจ่มณขณะนี้ก่อนใช่
อืม
ค่ะ
ไหมครับหลังจากนั้นเราค่อยมา ไปวางแผนกันว่าเราต้องการเกษียณเนี่ย จะเกษียณแบบไหนนะครับเกษียณสุขเกษียณทุกข์มีนะครับคือปัจจุบันนี้คนที่มีอายุ
อืม อืม
ที่เข้าสู่วัยเกษียณแล้วเนี่ยเงินไม่พอใช้เพราะว่าเราประเมินตัวเอง
อืม
ครับ
ต่ำไป
ค่ะ
นะครับสูงเกินไปไม่ใช่ต่ำเกินไป
โอ้
นะครับ ลุงแจ่มก็ต้องไปทำแผนตัวนี้
ค่าครองชีพก็แพงขึ้นด้วยแหละใช่
ใช่ครับผม
ค่ะค่ะ
ไหมฮะแล้วก็ครอบครัวเดี่ยวก็เยอะขึ้นลูกหลานก็ไม่มาดูแลแล้วก็ต้องดูแลตัวเองแต่ทีนี้คิดว่ามีเงินสักสมมติว่าเดือนละหมื่นใช้
ใช่ ถูกครับ ถูกครับ ครับ ครับ
แต่ทุกวันนี้10,000ก็แทบจะทำอะไรไม่ได้
ซื้ออะไรไม่ค่อยได้
อื
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ม
เพราะฉะนั้นก็ต้องเกิดปัญหาด้านการเงิน
ใช่ครับผมใช่ครับผม
ใช่ไหมครับเพราะว่าลืมบวกเงินเฟ้อเข้าไปแต่ถ้าเฟ้อมากๆขึ้น
ใช่ครับผม ใช่ครับถ้าเรา predict ไอ้เงินเฟ้อเนี่ยผิดมันก็จะทำให้ผิดไปด้วย
ก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ ครับ ครับเพราะฉะนั้นเวลาดูเงินเฟ้อดูที่ไหนอะ
อืม
ในโปรแกรมของเราเนี่ยจะมีเรื่องของเงินเฟ้อ
ได้ไหม
add เข้ามาคำนวณได้ด้วย
อืม เราต้องไปคำนวณเพดานเงินกู้รัฐบาลไหม
<laughs> จริงๆก็อาจจะมีผลทาง
มีผลไหม ไม่ผมจะมารวมของผมด้วย
นิดนึง
ค่ะ <laughs>
จริงๆในโปรแกรมเราจะคำนวณให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ
<laughs> ครับ ฮะ ครับ
อืม
ก็คือต้องดูว่าคุณลุงอยากมี
อืม
เงินใช้หลังเกษียณเนี่ยเท่าไหร่ แล้วตอนนี้มีเงินอยู่แล้วเท่าไหร่นะครับแล้วตอนนี้ลงทุนเอาเงินที่ได้เนี่ยไปลงทุนได้ผลตอบแทนเท่าไหร่
ครับอืม อ๋อครับ
เงินเฟ้อที่ประมาณการไว้เนี่ยเท่าไหร่นะครับ
สรุปแล้วผมไม่ควรฝากเงินฝากแบงค์ใช่ไหม
จริงๆต้องดูว่า ความเสี่ยงเนี่ยเท่าไหร่แล้วเราอยากได้ return เนี่ยคือผลตอบแทนเนี่ยเท่าไหร่
เพราะว่าสมมติว่ามันดอกเขาเรียกเงินเฟ้อสัก4ดอกเบี้ยเราได้แค่1.2หรือ2เอง
ครับ
ต่ำอะต่ำกว่าเงินเฟ้อ
ครับผม
ใช่ไหมอืม
ตอนนี้หลังจากที่เราทำ
อืม
plan แล้วเราจะรู้แล้วว่าเราควรจะลงทุนหรือเปล่าใช่ไหมฮะแต่แน่นอนละคนเราก็ยังอยากลงทุนเพื่อให้ได้ผลตอบแทนใช่ไหมครับตอนนี้ผล
ครับ
ค่ะ
ตอบแทนเท่าไหร่เขาก็จะบอกในนั้นว่า แผนเนี่ยถ้ามันไม่สำเร็จขึ้นมาเนี่ยลุงแจ่มควรจะเอาเงินที่ได้เนี่ยไปลงทุนให้ได้ผลตอบแทนประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เพื่อจะให้ได้เงินในอนาคตเท่าที่ลุงแจ่มอยากได้
ค่ะค่ะ
ครับ
นะครับ
อ๋อ
แล้วเราค่อยไปหาไปสกรีนหาก็คือ My Screener ก็คือไปสกรีนหาตัว
อืม
กองทุนที่เหมาะนะครับนี่เราก็ไล่ตาม process ของตรงนี้เลยนะครับ
อืม
อ๋อ
เริ่มตั้งแต่ iOS ก็คือ นะครับ
ถามตัวเองก่อน
ตั้งวัตถุประสงค์ก่อนใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ไปวางแผนนะครับ วางแผนเสร็จแล้วก็ค่อยไปหากองทุนที่
ค่ะ
ครับ
เหมาะกับ
อืม
แผนของเรานะครับ
ครับ
ถ้าเรายังไม่มั่นใจเราก็เข้าไป ใน SimPort ก่อนนะครับก็คือ
อ๋อค่ะ
ทดลองซื้อขายเล่นๆกันก่อน
อ๋อคือ
อืม
นะครับ
เหมือนเข้าไปทดลองเล่นได้
ทดลองเล่นได้ครับผมก็คือข้อมูลก็อัปเดตเป็นประจำอยู่แล้วนะครับคุณ
ค่ะ
ครับ
แจ่มบอกเอ๊ะตัวนี้นะครับให้ผลตอบแทนสูงลองซื้อซิทำรายการลองซื้อเข้ามาได้นะ
อืม
ค่ะค่ะ
ครับใน SimPort นะครับพอซื้อเสร็จแล้วปุ๊บลองขายซิผลตอบแทนจะเป็นยังไงเรา
ฮะ
อ๋อ
นะครับลองสักช่วงหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ
ครับ
ทดลองได้
ได้ครับผมแล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยเรามีระบบที่บอกว่าระบบแจ้งเตือนนะครับไม่ว่าจะเป็นSMS
อืม
หรือว่า Mobile Alert นะครับ
ค่ะ
นะ Mobile App เนี่ยนะครับก็สามารถจะช่วยเราตรงนี้ได้
ครับ ก็เอาเป็นว่าต้องมาอีกแหละ
อืม <laughs>
ใช่ไหมแต่ก่อนอื่นให้อยากให้ผู้ชมเข้าไปลองดูก่อน
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
นะครับเข้าไปที่
ย้ำเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
อะไรนะ Wealth Magic ใช่ไหม
เว็บไซต์ชื่อว่า wealthmagik.com นะครับ
Wealth Magic อืม ครับ
ค่ะ
wealthmagik ครับผม .com
อืมรวยรวยปลอมๆนี่นะ
<laughs> หรือว่าเข้าไปโหลดแอปพลิเคชัน
เสกให้รวยนะแปลว่าเสก
ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ให้รวยก็ได้แอป
เสก
ใช่ครับ
เสกให้รวยนะ Magic อืมใช่ไหมฮะ
ค่ะ อ่าก็เป็น
ใช่ครับผม
แล้วค่อยมาอีกนะฮะไว้คราวหน้าจะมาไปทดลองเล่นดูว่าอันไหนจะรวยแต่วันนี้เห็นบอกว่าตอนนี้ทุเรียนกำลังออกที่จันทร์
ใช่ครับผม
ค่ะ
ผลไม้เยอะเลยเงาะต่างๆเขาบอกราคาดีด้วยนะปีนี้
อืม
ราคาดีด้วย
เพราะว่ารู้ไหมเพราะว่าดอกไม่ติดฝนตกตอนที่แดดตอนที่ออกมาเพราะผลผลิตจะมีน้อยวันนี้จะได้กินทุเรียนหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า
ค่ะ อ๋อ
เห็นบอกว่าตอนนี้ที่จันทบุรีเนี่ยแผงขายผลไม้อยู่เต็มถนนเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สามแยกปากแซงนี่นะฮะอำเภอเมืองจันทบุรีใครเคยไปก็คงจะรู้รถทุเรียนเต็มไปหมดนะครับ
อืม ค่ะ ไม่แต่นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่นะทั้งรถทัวร์
ตลาดใหญ่ เห็นบอกจะมาทั่วโลกแล้วเนี่ย
รถนักท่องเที่ยวด้วยแล้วเขาก็จะจอดกันอย่างคนผู้ร้องมาเนี่ยนะคะ
อืมครับ ครับ อีกหน่อยก็จะไม่มีแล้วล่ะเพราะว่าจีนเอาไปหมด
<laughs> ค่ะอย่างคุณธีรพงศ์
คุณเลอสันอยู่ในสายใช่ไหม
ค่ะคุณโรสันอยู่ในสายแต่ว่าผู้ร้องนี่คือคุณธีรพงศ์บอกว่าการใช้รถใช้ถนนที่บริเวณสามแยกปากแซงที่ตำบลปากแซงอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีเนี่ยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้นี่เคยร้องเรียนมาแล้วครั้งหนึ่งแล้ว
อ่า ก็บอกว่า ลำบากลำบนไปหมด ครับ ไม่เป็นไรไปดูคนเฝ้าถนนเจ้าของถนนหน่อยหัวหน้าหมวดการทางจันทบุรีอะครับคุณเลอสัน
เรื่องนี้เดี๋ยวมาคุยกันอีก ค่ะ คุณโรสันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับเห็นบอก
ค่ะจากปัญหาที่มีผู้
ผลไม้เยอะเลยบนไหลทาง
ค่ะ มีคนร้องเรียนมา
ครับ
ครับ
บอกเรื่องของการใช้รถใช้ถนนที่บริเวณสามแยกปากแซงเนี่ยนะคะเป็นยังไงบ้างคะบอกว่าเอ๊ะดูเหมือนการจราจรจะใช้ลำบากเหลือเกินบริเวณ
ครับผม
<laughs>
นั้น
ครับ
ทาง
ครับ
หัวหน้าหมวดการทางเองได้มีการแก้ไขเรื่องนี้ยังไงไปบ้างแล้วคะ
เบื้องต้นนะครับได้มีการเข้าร่วมประชุมนะครับ
อืม
ตรง ร่วมกับทางสสธวัชชัยแล้วก็ทางตำรวจสภ.เมืองทางอำเภอ
ค่ะ
ครับ
เมืองทางแขวงทางหมวดทางการก่อสร้างนะครับ
ครับ อืม
ครับผมเมื่อประมาณวันที่ 25 มีนานะครับ
ครับ
อืมเห็นเขาบอกใครเขาบอกว่า
ครับ
เป็นยังไงฮะเดี๋ยวประชุมกันแล้วว่าไงฮะ
ค่ะ
ประชุมกันก็ เบื้องต้นนะครับจะจัดหาพื้นที่ให้ทำการค้าขายนอกเขตทางครับยังไงก็ต้องผลักดันทางชาวบ้านที่ค้าขายออกไปจากพื้นที่นะครับ
ครับ
ได้เริ่มไปพูดคุยกันบ้างหรือยังคะกับตัวแทนของพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่แถวๆนั้น
เอาตัวแทนก็ไปแจ้งเป็นระยะระยะทีนี้ว่าหลังสงกรานต์เนี่ยจะมีการนัดประชุม ทางที่ผมแจ้งทั้งหมดนะครับแล้วก็
อืม
ค่ะ
ตัวแทนทางพ่อค้าแม่ค้าด้วยอีกครั้งหนึ่ง
อืมครับ
อ๋อ ก็คือ
ครับผม
แต่ความจริงตรงนี้ก็มีปัญหามาทุกปีอะเนาะ <laughs> ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ผลไม้ออกก็ต้องรีบขาย
ครับ
ครับ
อืม
แล้วปีนี้ออกเยอะไหมฮะ ปีนี้ทุเรียนเยอะไหมฮะ
ก็เยอะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มมีแล้ว
นะ
ฮะแต่จะไปเยอะจริงๆก็คงจะเป็นพฤษภาไปแล้วสักช่วงมิถุนาอะไรนะฮะ
ค่ะ
เห็นว่าจะมีงานทุเรียนโลกที่จันทบุรีละ ใช่ไหมฮะ
ตอน
ผมไม่ค่อยได้ยินเลยนะครับ
ค่ะคุณเลอสันคะอยากจะถามว่าเต็นท์ที่พ่อค้าแม่ค้าเขาตั้งขายผลไม้กันที่บริเวณตรงแถวๆสามแยกปากแซงเนี่ยมีประมาณกี่เต็นท์นะคะถึงมีผู้ร้องเรียนออกมาว่าเอ๊ะมันเบียดเบียนการใช้รถใช้ถนนของเขาเหลือ
ปากแซง ครับผม
อืม
เกิน
ตอนนี้ก็เป็นลักษณะเป็นเต็นท์ชั่วคราวแล้วก็เป็นแผงร่มนะฮะแต่มีจำนวนสักประมาณ 40-50 รายได้
อืมครับ
ค่ะ แล้วการแก้ไขในเบื้องต้นตอนนี้เราได้ลงไปดูไหมคะแล้วก็มีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปบ้างหรือยังคะ
ครับเบื้องต้นก็ไปแจ้งพ่อค้าแม่ค้าว่าจะต้องยังไงก็ต้องคืนพื้นที่ให้กับประชาชนผู้ใช้ทางนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วในเรื่องของค่ะ
ถนนนี้เป็นของใครฮะ ของทางหลวง
อันนี้ ครับเป็นถนนของทางหลวงทีนี้ว่าตรงบริเวณเนี้ยปีนี้มีการก่อสร้าง
อืม
ซึ่งเราก็ได้เชิญทางช่างโครงการด้วยมาร่วมประชุมเพื่อผลักดันพ่อค้าแม่ค้าเพราะยังไงมันก็ต้องก่อสร้างทางด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
เห็นว่าทางพ่อค้าแม่ค้าเขาขอขายผลไม้ไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้เหรอคะ
ครับ
ครับ ตามหนังสือที่เขาร้องมาทีนี้
อ๋อ
อืม
ค่ะ
เขาก็ระบุว่าถ้าเกิดว่าไม่ให้เขาค้าขายเนี่ยเขาก็จะ ปิดถนนซึ่งมันก็จะทำให้ผู้ใช้ทางเดือดร้อนมากกว่าเก่า
อืม ครับ
ทีนี้ก็เลยต้องร่วมประชุมทางหลายฝ่ายเนี่ยเพื่อหารือ
อ๋อ
อืม
หาจุดที่มันลงตัวที่ว่าจะผลักดันให้เขาออกไปค้าขายบริเวณอื่นและไม่ให้เดือดร้อนกับผู้ใช้ทางนะฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
แต่ในเบื้องต้นตอนนี้ก็ยอมรับข้อเสนอของเขาใช่ไหมคะว่าให้ขายไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคม
อ๋อไม่ครับไม่ครับยังไงก็ต้องประชุมอีกครั้งหนึ่งเพื่อว่าหาแนวทางอาจจะ
อ๋อ
หาจุดอื่นที่เป็นอาจจะเป็น จุดของเอกชนที่เขาจะ ย้ายไปขายได้หรือเป็นพื้นที่อื่นที่ไม่กีดขวางการจราจรมากนะฮะ
อืม
ค่ะ
ครับ
เอาละค่ะยังไงสอบถามท่าน
ครับ
เดี๋ยว
หัวหน้าหมวดการทางเพียงเท่านี้ก่อนลุงจะมีอะไรจะถามต่อไหมคะ
อืม ฮะ เปล่าฮะปีหน้าเจอกันใหม่
ครับขอบพระคุณครับ
<laughs> ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> ครับ เพราะว่าชาวบ้านเขาปีหนึ่งเขาขายได้ครั้งเดียว
คุณเลอสัน ค่ะอ๋อ
อืม
อย่างนี้ก็ต้อง
แต่ผมคิดว่าผลไม้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าจะเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญและนำรายได้ให้ประเทศเราด้วย
ค่ะ ยิ่งจันทบุรีนี่โอ้โห
ครับเพราะฉะนั้นถ้าส่งออกไปได้เราจะไม่ขายที่นี่เลยไปขายต่างประเทศให้หมด
ค่ะก็เป็นการแก้ไขปัญหาอย่างหนึ่งนะคะเอาละค่ะตอนนี้หมดเวลาลงแล้วสำหรับรายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะต้องวันนี้ขอบพระคุณคุณอำพลจยภูมินะคะผู้อำนวยการอาวุโสสำนักงานประธานเจ้าหน้าที่บริษัท
ฮะ ครับ
Wealth Management System จำกัดขอบพระคุณมากค่ะที่ได้
ครับ
ขอบคุณครับ
ร่วมมาแชร์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ประสบการณ์แล้วก็พูดถึงเรื่องราวของการลงทุน
ครับ อืม
โดยเฉพาะในกองทุนให้กับเราในวันนี้นะคะและในวันนี้เอง
ฮะ ครับ
ยินดีครับ
หมดเวลาลงแล้วสำหรับรายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะคุณวิทูและดิฉันเมธินีพร้อมกับแขกรับเชิญลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ